สวัสดีครับผม สวัสดีเพื่อนสมาชิกทุกท่านนะครับ ที่กดติดตามเตอร์เด็กเลี้ยงวัวทำสวนทุเรียนต้นน้อยนะครับ วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆ มาตัดแต่งกิ่งต้นทุเรียนเล็กครับผม ผมปลูกเป็นต้นคู่ไว้นะครับ โอ้ วันนี้ก็มีโอกาสนะครับ ขึ้นมาไร่นะครับ ขึ้นมาสวน ก็มีโอกาสได้ขึ้นมาแต่งกิ่งทุเรียนด้วยนะครับ การแต่งกิ่งทุเรียนนะครับ เป็นต้นคู่ของผมนะครับ ก็คือต้นหนึ่งนะครับ มันจะได้ประมาณ 180 นะครับ 360 นะครับ ก็ถ้าต้นเดียวมันออกกิ่งได้ 360 นะครับ เราก็พยายามแต่งอย่าให้กิ่งมันไปด้านเดียวกันนะครับ เพราะว่าถ้าไปด้านเดียวกันมันต้องชนแน่นอนครับ ชนแน่นอน พอมันชนแล้วนะครับ เราแต่งตั้งแต่ตอนนี้เลยนะครับ เพื่อเป็นการที่จะลดไม่ให้กิ่งไปชนกันนะครับ กิ่งเล็กๆ นะครับ เพื่อนๆ ครับ กิ่งเล็กๆ กิ่งแขนงนะครับ ออกได้เลยนะครับ อย่างเช่นกิ่งเล็กๆ แบบนี้นะครับ เราแต่งไปได้เลยนะครับ แต่งไปได้เรื่อยๆ นะครับ เราแต่งได้ตลอดเลยครับ เนี่ยครับ กิ่งแบบนี้ครับ แล้วก็แลเลือกตรงนะครับ เราเลือกตัดกิ่งแต่งไปได้เลยครับ กิ่งไหนที่ทำท่าอีมาชนกันนะครับ เราก็ทำท่าอีชนกัน เราก็ตัดออกได้เลยครับ อย่างเช่นต้นนี้ก็นะครับ กิ่งที่ไปด้านนี้นะครับ กิ่งที่ไปด้านนี้นะครับ เพื่อนๆ เลือกได้เลยครับ เลือกได้เลยนะครับ พอพันพรือ พอยังไงมันก็นะครับ มันก็ไปชนต้นนู้นนะครับ เราอย่าบังคับ เราอย่าบังคับให้เขาเนี่ยออกไปข้างนะครับ ประมาณ 180 นะครับ เพื่อที่จะไม่ให้ชนกับต้นนู้นนะครับ ต้นกิ่งทุเรียนนะครับ ถ้าแตกเป็นหง่ามแบบนี้นะครับ แตกเป็นหง่ามแบบนี้ ผมแนะนำให้เลือกเอาแต่กิ่งนะครับ เพื่อที่จะไม่ให้เขาใหญ่ผิดข้างนะครับ นี่ครับ นี่ เนี่ยมันจะมา เนี่ยมันจะใหญ่หวากิ่งนี้แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นให้เลือกเอาแต่ก้างนะครับ เลือกเอาแต่ก้าง จัดตรงได้เลยครับ ช่วงนี้นะครับ เขาเริ่มที่จะแตกเป็นแขนงเลยนะครับ ก็เริ่มตัดตรง จัดตรงได้เลยนะครับ นี่เพื่อนๆ ครับ กิ่งแบบนี้ตัดได้หมดเลยครับ ไม่ต้องเสียใจเสียดายนะครับ เพราะกิ่งนี้เรายังไงมันก็ไปชนต้นนู้นนะครับ เราก็เลือกแต่งกิ่งไว้ได้เลยนะครับ เลือกแต่งกิ่งไว้ได้เลยนะครับ นี่ครับเพื่อนๆ ครับ ผมปลูกเป็นต้นคู่ไว้นะครับ แต่จากสีใบก็น่าจะขาดแร่ธาตุนะครับ น่าต้องใส่ปุ๋ยนะครับ กิ่งเล็กๆ นี่ต้องแต่งออกไปได้ก่อนเลยนะครับ เลือกออกไปได้เลยครับ แขนงเล็กๆ แบบนี้ครับ นะครับ เลือกแขนงออกไปก่อนนะครับ เร็วความโล่งนะครับ ว่ามันจะโล่งประมาณไหนนะครับ แล้วเราก็จัดตรงให้อีกทีนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวค่อยเลือกนะครับ เดี๋ยวค่อยเลือกกิ่งอีกทีนึงนะครับ เดี๋ยวดูด้านกว้างครับ นี่ครับเพื่อนๆ ครับ ผมปลูกเป็นต้นคู่ไว้ครับ เดี๋ยวจะเลือกกิ่งที่เล็กๆ ออกนะครับ นี่กิ่งนี้เล็กนะครับ ตัดเลยครับ กิ่งแบบนี้ก็เล็กนะครับ ไม่ทันเพื่อนเลยครับ มันไม่ทันเพื่อนเลย เราก็ลองเริ่มที่จะแต่งให้เขาสวยนะครับ เรื่อยๆ แต่งไปเรื่อยๆ นะครับ นะครับ ไอ้กิ่งที่เป็นแยกเป็นนี่เป็นปางมันนี่ตัดได้เลยครับ แต่งได้เลยครับ มันกิ่งล่างแบบนี้มันนะครับ มันไม่ทันเพื่อนแล้วครับ กิ่งล่างแบบนี้ไม่ทันเพื่อนนะครับ ตัดโคนครับ เพื่อที่จะแต่งให้เขานั้นหมุนรับแสงได้ด้วยนะครับ นี่ครับ เหมือนกันเอง มันมีกับแต่งได้เลยครับ กับแต่งไปได้เรื่อยๆ นะครับ กันเองแบบนี้ เดี๋ยวก็จะงอนลงมาเอง โน้มลงมาเองนะครับ ในมุมกว้าง ในมุมกว้างครับ นี่ครับ แต่งพยายาม เราพยายามแต่งไปเรื่อยๆ นะครับ แต่งได้ตลอดเลยนะครับ นี่กิ่งนี้มันชนกันนะครับ ผมเอาออกเลยกิ่งนั้นครับ แต่งไปได้เรื่อยๆ นะครับ ทุเรียนแต่งไปได้เรื่อยๆ เดี๋ยวก็อนุญาตให้เพื่อนๆ แลมุมกว้างครับ พอออกไปแล้วมันก็สวยดีนะครับ เดี๋ยวผมอนุญาตหยุดถ่ายก่อนนะครับ เพราะเมมโมรี่น่าจะเต็มแล้วครับ เดี๋ยวมันจะตัดไปฟังไม่รู้เรื่องแล้วนะครับ ขอบคุณมากนะครับ